ไปกันต่อในพื้นที่สุราษฎร์ธานีนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับมีการเปิดตัวแพลตฟอร์มไทยดีเวอร์กระจายสินค้าเกษตร OTOP SME ผ่านออนไลน์ 24 ชั่วโมง กระทรวงมหาดไทยโดยองค์การตลาด ผนึกกำลังร่วมกับภาคเอกชน เปิดตัวแพลตฟอร์มไทยดีเวอร์เพื่อเพิ่มศักยภาพการจำหน่าย และกระจายสินค้าเกษตร สินค้า OTOP สินค้า SME และผลิตภัณฑ์ชุมชน ผ่านระบบออนไลน์ เพื่อบริหารจัดการด้านการตลาด และเป็นการเพิ่มช่องทางสร้างรายได้ให้กับชุมชน
สำหรับแพลตฟอร์มไทยดีเวอร์เป็นช่องทางสนับสนุนการขายของเกษตรกรและผู้ประกอบการ ให้มีโอกาสจำหน่ายผลผลิตในราคายุติธรรม ช่วยแก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม มีสินค้าหลายหมวดหมู่ อาทิอาหารและเครื่องดื่ม กระเป๋า สินค้าสุขภาพและความงาม รวมถึงสินค้าเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอีกด้วย
ผู้สนใจนะครับสามารถเลือกซื้อสินค้าได้ที่ www.thaidever.com ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนเป็นต้นไป และสามารถชำระผ่านการโอน QR Code หรือบัตรเครดิตได้ด้วยนะครับ ส่วนผู้ประกอบการที่นำสินค้าจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มไทยดีเวอร์สามารถติดต่อได้ที่ Line ID นะครับพิมพ์เลยนะครับ @thaidever เป็นภาษาอังกฤษครับ